เดี๋ยว ค่อยๆมาเดี๋ยวได้ครับโป้นนี้ไปเส้นไม้สบายแล้วขึ้นได้แล้ว หนึ่งสองเอ้ย หน้าเลยว่ะ
เชือกเมียพี่
มีเหรอ
มีฮะแดงๆฮะ
ไหน
เนี่ยแดงๆบางตัวแน่เนี่ย
เออมา หนึ่งสอง เดี๋ยวมาเดี๋ยว เป็นจังหวะ เอาเป็นจังหวะเป็นจังหวะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง ล้อหน้าตื่น หนึ่งสอง ยังไงเอามีอ่ะ เดี๋ยว น้อยเดียวน้อยเดียวอย่าขึ้นละ มาเดี๋ยวต่อ
ยางมันมีดอก
ก่อย เดี๋ยว ไปเลยไปเลยหนึ่ง หนึ่งสอง ไกลละไกลละอีกตัวละ เดี๋ยวจะกรอบละ อยู่ที่เขาเล่งเลยนะ พยายามเขาเล่ง เขาเล่งเพื่อได้เดี๋ยวกัน เออ มาเลยมาเลย
โอ้ย
นี่ก็รถแง่เนี่ย
ฮะ
นี่ก็รถแง่ ถ้าเดินคันเร่งถูกมันจะขึ้นรถเนี่ยแหงอยู่แล้ว ถ้ามันจะโจมไหมนะ
สุดยอดมากครับโอ้โห
<laughs> ถ้ามันจะโจมไหมนะ ปล่อยก่อนห้ามเร่งเติมห้ามเติม ถ้าเติมปุ๊บมันหมดเลยอะ ถ้ามันจะโจมปุ๊บจอดแล้วก็เติมใหม่อะ เนี่ยเป็นเนี้ย ที่วะ